ปิดฉาก OR Thailand กลางปี 2022 สุดยิ่งใหญ่ ภาครัฐปลื้มกระแส โมโตจีพี ปลุกไทยฟื้นตัว เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ฝีมือและศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ที่เผยแพร่ไปสู่สายตาของคนทั่วโลกสำหรับศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก หรือ โมโตจีพี สนามที่ 17 ในรายการ OR Thailand กลางปี 2022 อีเวนต์กีฬาระดับโลกที่เกิดขึ้นจากความร่วมแรงร่วมใจของคนไทย ซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ภายใต้การดำเนินงานของการกีฬาแห่งประเทศไทย หลังเว้นวรรคไป 2 ปีจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 กระแสของ โมโตจีพี นั้นปลุกให้ประเทศไทยฟื้นตัวขึ้นในหลายมิติทั้งในแง่ความนิยมของมอเตอร์สปอร์ตที่พุ่งสูงขึ้น ธุรกิจการท่องเที่ยว ร้านอาหาร การเดินทาง ต่างชื่นมื่นกันทั่วหน้า ในด้านนักแข่งไทยอย่างก้องสมเกียรติจันทราจาก Honda เอเดมิสึทีมเอเชีย เจ้าของชัยชนะและโพเดียมประวัติศาสตร์ในรุ่น โมโต2 ซึ่งแม้จะไม่จบการแข่งขันในครั้งนี้ แต่ก็เรียกเสียงเชียร์กระหึ่มจนเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย เช่นเดียวกับเคมินคูโบะจาก Yamaha VR46 Master Camp ก็สร้างความสุขให้กับแฟนๆ ใน home race ไม่แพ้กัน ทั้งนี้ประเทศไทยมีสัญญาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โมโตจีพี ไปจนถึงปี 2026 โดยล่าสุด Dorna Sports นั้นได้ประกาศตารางแข่งขัน โมโตจีพี 2023 ออกมาแล้ว ซึ่งประเทศไทยถูกบรรจุเป็นสนามที่ 18 ของฤดูกาล โดยจะดวลความเร็วระหว่างวันที่ 27-29 ตุลาคม ปี 2023 ต่อไป
ก็จะเห็นได้ว่าทุกอย่างประสบความสำเร็จ ด้วยความเรียบร้อยนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นสิ่งที่ประเทศไทยเราได้ พูดมาตลอดว่าหลังจากสถานการณ์โควิดประเทศไทยของเราจะเป็นแหล่งรวมของทุกๆภาคส่วนทุกๆกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการลงทุน นะครับการท่องเที่ยว การแข่งขันกีฬาแมตช์สำคัญต่างๆนะครับวันนี้เราไม่แพ้ F1 ที่สิงคโปร์นะครับมีผู้ชม ชมจากการถ่ายทอดสดไม่ต่ำกว่า800ล้านคนทั่วโลกนะครับนี่เป็นสิ่งที่ จะทำให้คำว่าประเทศไทยไทยแลนด์ของเราเนี่ยได้เป็นที่ รู้จัก มากยิ่งขึ้นของคนทั่วโลกนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ขอบพระคุณกระทรวงสาธารณสุขขอบพระคุณการท่องเที่ยว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณในฐานะประธานกรรมการกองทุนกีฬานะครับ และทุกภาคส่วนครับจังหวัดบุรีรัมย์กระทรวงมหาดไทยตำรวจข้าราชการตำรวจทหารประชาชนทุกท่านที่ได้ทำให้กิจกรรมในวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีอย่างยิ่ง ในการที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันเพื่อทำให้ประเทศไทยมีความมั่นคงแข็งแกร่งต่อไปเพื่อพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นขอบคุณครับ